สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อขาม พ่อขามครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลครับ ที่ว่าทักมาหาผม ประมาณงวดสองงวดแล้วมั้งครับ ที่ว่าผมไม่ได้คุยกับแก แก ถามมา จำความฝันของพ่อได้บ่ที่ว่าฝัน เกี่ยวกับเลข290ผมก็กลับไปไล่ความฝันดูครับครับ แกเคยฝันได้เลข290จริงๆครับ แล้วก็งวดนี้ครับเราบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังเด้อ นั่นแหละครับแล้วก็งวดนี้ครับเราก็บอกว่าเราเห็นที่ว่าผมโชว์ ขึ้นวิดีโอเกี่ยวกับเหรียญของหลวงปู่ เหรียญมหามงคลเงินล้าน แกก็ สอบถาม แล้วก็แกก็อยากได้ ซึ่งแกก็ได้เช่ากับผมไป2เหรียญ <coughs> กราบขอบพระคุณพ่อขามหลายๆครับผม มือนี้ พ่อขามแกบอกว่า แกมีความฝันจะเล่าให้ฟัง แกฝันว่าแกครับได้ไปนอนบ้านผี หรือว่าไปนอนบ้านคนตาย แกบ่ฮู้ว่า บ้านของใครนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครตาย แต่ พ่อขามครับรู้ว่าบ้านหลังนั้นมีเลขที่บ้าน ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร แต่ว่าเลขที่บ้านมีชัดเจนมากเลย และก็สำคัญครับเลขที่บ้านเนี่ย มันแบบเบิ่งเกิ่งเลยล่ะเห็นชัดเจนเลยล่ะมันอยู่บนโลงศพมันอยู่แบบ ท่ามกลางคนเยอะๆเลยแหละ ถามว่าคนเยอะไหมคนเยอะมากครับในบ้านหลังนั้น แกก็บอกว่าเขา พากันเฮ็ดพิธี สวด กลางคืนครับสวดเสร็จคนเยอะมากนะ บังสุกุลยังคือเสร็จทุกอย่างเลยสวดอภิธรรมตอนกลางคืนสวดเสร็จ และเขาก็พากันกลับหมด แล้วเหลือ คนแก่กับเด็กอยู่แค่ไม่กี่คน แล้วบรรยากาศมันก็วังเวง เพราะว่าบ้านวิขนขี้ลุกบ้านหลังนั้นครับที่ว่าพ่อขามแกไปนอนน่ะ รอบข้างหมายถึงว่ารอบข้างๆมันไม่มีหมู่บ้าน มันเป็นเหมือนลักษณะเป็นป่าเป็นหุบเขามองไปข้างไหนก็เป็นป่า กว้าง ไม่มีบ้านแม้สักหลังมีแค่บ้านตรงที่ว่าพ่อขามแกเฝ้าศพนอนอยู่บ้านหลังนั้นอยู่นอนกับผีอยู่นั้นอยู่ แกกลัวครับ แกกลัว ตรงที่ว่าแกไม่รู้ว่าแกอยู่ที่ไหนแกไม่รู้ว่าแกจะไปพูดกับใครไปหาใครคือแกไม่รู้จักใครเลยในความฝัน แล้วแกก็ขนขี้ลุกยาวครับกอดอกนั่งสั่นอยู่ครับ แล้วก็แกประมาณแข็งใจครับแล้วก็เดินครับเดินวนอยู่บริเวณบ้านหลังนั้น แล้วแกก็เห็นผู้หญิงแก่ๆครับกลุ่มหนึ่ง ผู้หญิงแก่ๆคนนั้นครับมีอยู่5คน5คนครับแก่ๆ แต่พ่อขามไม่รู้จักผู้หญิงแก่ๆคนนั้นสักคน แล้วแกก็เดินไปเดินมาครับแกก็ไปเห็นเด็กอยู่กลุ่มหนึ่ง เด็กพวกนั้นครับอายุประมาณ 5-6 ขวบ อยู่3คน แล้วเลขอยู่บน โลงศพ มันเป็นเลขที่บ้าน คือเลข69 69นั่นคือเลขที่บ้าน พ่อขามกลัวครับไม่รู้จะทำอะไร เป็นไม่รู้จะทำอะไรครับแกกลัวครับ แกกลัวมากแก จนเอาผ้าห่มครับนอนครับนอนอยู่บริเวณแถวนั้นครับ เอาผ้าคลุมเลยครับ นี่คือความฝันของพ่อขาม ตอนที่ว่าเขาทำพิธีสวดอภิธรรมอยู่คือคนน่ะเยอะมาก คนเยอะเต็มบ้านเลย พอเขาสวดอภิธรรมเสร็จต่างคนต่างกลับบ้านครับ เหลือแค่ไม่กี่คนอยู่ภายในบ้านหลังนั้น พ่อขามแกก็เดินออกมาดูครับ คนหายไปหมดเลยมันเหลือแค่ป่าต้นไม้กว้างมากไม่เห็นคนสักคนไม่เห็นบ้านสักหลัง บ้านหลังนั้นมันอยู่เหมือนกับกลางป่ากลางภูเขากลางสักอย่างเลยครับแล้วแกก็กลัวเพราะว่าแกไม่รู้จักใครสักคนในความฝัน แกกลัวมากขนคิงลุกเดินไปเดินมาในบ้านเห็นผู้หญิงแก่ๆอยู่5คน แล้วก็เดินไปเดินมาเห็นเด็กอยู่3คน เลขอยู่บนโลงศพคือ69นี่คือความฝันของพ่อขาม แกฝันว่าแกได้ไปนอนอยู่บ้านผี คือ69ตัวเลขที่ว่าพ่อขามครับแกจะซื้อครับแกจะซื้อเลข069 569แล้ว369เลข069นี่ก็คือผี อยู่บนโลงศพก็คือ069 569นี่ก็คือ ผู้หญิงแก่ๆครับ มีอยู่5คน แล้วก็3ก็คือเด็กครับแกก็จะซื้อ369ถ้าหากว่าหลายๆคน ตีเป็นเลขตัวไหนครับลองดูนะครับ ลองดู แต่เลขที่บ้านมันคือ69แต่ว่ามันอยู่บนศพ หลังนั้นครับก็เลยแกก็เลยจับ069ใส่ มีผู้หญิงแก่ๆครับ5คนแกก็เลยจับ569ใส่ เด็ก3คนแกก็เลยจับ369ใส่ นี่คือตัวเลขที่ว่าพ่อขามแกตีแล้วก็แกก็จะไปซื้อตามนี้แหละครับ ผมก็บอกว่าน่าจะ เลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะมันอาจจะมาก็ได้ แกก็ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่แกก็ฝันแบบนี้ครับ งวดก่อนก็มีคนฝันใน69หลายคนนะครับ หรือมันจะมางวดนี้ไหมเนาะไอ้ที่ว่า3 3 6 9 9 3 6เนี่ย ผมก็ซื้อนะ งวดนั้นผมซื้อลอตเตอรี่ตั้ง15ใบครับ ผมซื้อลอตเตอรี่15ใบเลยเลขลงท้ายด้วย 936นั่นแหละงวดนั้นผมก็ซื้อเลย369 396นี่คือผมจำได้เลยว่าผมเคยซื้อลอตเตอรี่15ใบ หรือมันจะมางวดนี้บ่เนาะ นะครับ069ขีดเส้นใต้เลยแล้วก็จะไปซื้อ569และ369 17มกราคม68กะลองพิจารณาบ้างครับ ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่ที่สำคัญก็อยากให้ทุกคน ถือเลขครับอยากให้คนในโชค ผมก็ เอาแนวทางตัวเลขครับมาให้ทุกคนได้พิจารณาเอาไว้เป็นตัวเลือกในการไปซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้าเราชอบเราก็ลองจดไว้ครับแต่ถ้าเราไม่ชอบก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ เพื่อ อาจจะเลขสักตัวเราชอบ เหตุผลที่ว่าผมเอาความฝันแต่ละคนเข้ามาเล่าเพราะว่าแกเคยฝันได้เลขตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงงวดก็ตามครับแต่แกก็เคยฝันได้ แล้วก็เลขมันมาออกก็เลยอยากตามครับเหตุผลหลักคือผมก็อยาก จะ ดูแนวทางเพื่อตัวเองจะได้ซื้อเหมือนกัน มือนี่ หลายๆคนครับผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ค่อยได้ตามใครแต่หลายๆคนที่ทักมาคือทักมาเล่าฝันให้ผมฟังคือผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับผมก็เริ่มเห็นงานหลายอย่างเช่นเดียวกันเลยไม่ค่อยมีเวลา บางคนครับที่ว่า ทักทางไลน์มาแล้วก็คุยกับผมส่วนใหญ่ครับที่ว่าทักมาคุยกับผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนใหม่ แต่เป็นคนเก่าครับที่ว่าเคยคุยกับผมแล้วจะไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าเขาหูแล้วว่าผมตัวจริงหลายๆคนที่ว่าทักมาแล้วได้คุยกับผมอาจจะจำเสียงผมไม่ได้เพราะว่าบางเทื่อ ที่ผ่านมาคือเสียงผมมันจะ เสียงเป็นหวัดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆครับเสียงอาจจะไม่เหมือนกับใน <coughs> YouTube เพราะว่าเสียงเป็นหวัด แต่ตอนนี้คือเสียงเริ่มปกติแล้วสินะ พ่อขามครับแล้วก็บอกประมาณนี้แล้วก็เรากับเซาเหรียญโฮมไป2เหรียญต้องขอบพระคุณพ่อหลายๆครับผมที่ว่าเซาเหรียญไปหลายคนครับที่สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับทั้งเหรียญทั้งตุ้มคนที่ว่าทักมาบูชาเหรียญไปก็คือผมก็จะมีไปทินหลวงปู่ให้ฟรีครับ1เล่มเพื่อเอาไปลุ้นตัวเด็ดนะครับเนาะ กะ มื้อนี้กับบ่มีหยังหลายครับขอให้ทุกครับช่วยเรียนหมานซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะโชคใหญ่ก็ได้17มกราคม68กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม